สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริยาเจริญบุญนะคะ สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วันนี้จะสอนเรื่องสรุปเกี่ยวกับ จำนวนเศษเกินเป็นจำนวนคละและการคูณการหารเศษส่วนค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะมีทั้งหมด 10 ข้อ
เนี่ย ที่เอามาทำเนี่ยอะไรบ้าง
อาดู
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับ ข้อที่1นะครับผมนี่คือสิ่งของที่มีชื่อว่า เรา 10 วินาทีนะครับ พร้อมแล้วจับเวลา
ทำไมตอบได้
หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือไม้ขนไก่ ข้อที่2หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือผ้าปูโต๊ะ ข้อที่3นะครับ
เธอสมใจได้ไหมเนี่ย ทายถูกไหมไม้อะไร ไม้บรรทัด
เฉลยข้อที่5นะครับคำตอบก็คือไม้บรรทัด ข้อที่6
ช้อน
คำตอบข้อที่6นะครับช้อนชา
ครูจะให้พวกเธอจับฉลากเพื่อที่จะได้มา present งานที่พวกเธอทำชั่วโมงที่แล้ว กลุ่มที่หนึ่งตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งคือใครคะ ดูชื่อคนแรกสิ นายธนโชติออกมาค่ะ มาจับฉลาก จะได้ present คนที่เท่าไหร่ ชูให้เพื่อนดู
มาทางนี้มาครูช่วย
กลุ่มที่สองตัวแทนคือ
อันนี้
สหรัฐศรีชัยมูลสหรัฐค่ะ รวมดีๆเด้อ
ดังๆให้เพื่อนเห็นด้วยลูก
เอากลุ่มที่สาม จับเลยค่ะ
กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่
ตรงกลางตรงมันเอามาค่ะตัวแแทนขอสองคนเร็ว มาตัวแทนสองคน
วันที่อีกเรื่องกู
ได้
ไม่ได้5 2เป็น10เศษ3จำนวน2เศษ3ส่วน5ต่อเศษจำนวน2เศษ3ส่วน5
คูณเศษส่วน6คูณเศษ2ส่วน3 6ตั้งคูณด้วย2ส่วนด้วย3เท่ากับ12ส่วน3นำ3มาหา12เท่ากับ4ดังนั้น6คูณส่วน2เศษ2ส่วน3เท่ากับ4ตอบ4
การหารเศษส่วน เศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเท่ากับ1คูณ4 2คูณ1เท่ากับ เศษ4ส่วน2เอา2มาตัด2 2เป็น4 2 1เป็น2เท่ากับ2ดังนั้น เศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4เท่ากับ2ตอบ2
การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละทำได้ดังนี้เอาเศษตั้งเอาส่วนไปหาร เพื่อนยกตัวอย่างมาคือ13ส่วน5คำว่า13ส่วน5ก็คือ13ตั้งเอา5ไปหารเพราะฉะนั้นเศษส่วนกับการหารเหมือนกันไหมคะ เอา5เท่าไหร่ได้13มีไหม ใกล้13หลัง5 1เป็น5 5 2เป็น เศษ เพราะฉะนั้น13ส่วน5ทำให้เป็นจำนวนคละคือจำนวน2เศษ3ส่วน ทีนี้การคูณเศษส่วน6ที่เขียน6ไว้เฉยๆตัวส่วนมันคือเลขอะไร1คูณด้วย2ส่วน3การคูณเศษส่วนมีหลักเกณฑ์ดังนี้ เอา เศษคูณ ส่วนคูณ เศษคือ6และ2คูณกันใช่ไหม6 2เป็น12ส่วน3ความหมายคือเอาอะไรตั้งเอาอะไรหาร เอาอะไรตั้ง12ตั้งเอา3ไปหาร3 4เพราะฉะนั้น6คูณ2ส่วน3เท่ากับ4ต่อไปการหารเศษ2 2เป็น ทำไมเสียงแผ่วจัง กลุ่มที่2เชิญค่ะ
การคูณเศษส่วนมีตัวอย่างดังนี้ค่ะ5ส่วน2คูณ8ส่วน10นะคะ เราก็เอา
เศษคูณเศษ
5 เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ ได้เป็น8คูณ5แล้วก็2คูณ10นะคะ8คูณ5เท่ากับ40แล้วก็2คูณ10เท่ากับ20นะคะ แล้วก็นำมาตัดทอนได้ดังนี้ค่ะ40กับ20เอาแม่10ไปตัดนะคะ แล้วก็12เป็น20นะคะ แล้วก็14เป็น40ค่ะ แล้วก็ได้4ส่วน2นะคะ แล้วก็แม่2ไปตัดค่ะ แล้วก็2 1 2 1ได้2นะคะ แล้วก็2 2ได้4ค่ะ
ย้ำก่อนการคูณเศษส่วนมีหลักเกณฑ์คือเอาดังๆ การหารเศษส่วนล่ะเปลี่ยน เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปกลุ่มที่3จะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการบวกเศษส่วนการคูณและการหารเศษส่วนนะคะเพื่อนก็ตั้งใจฟัง
เศษเกินเป็นจำนวนคละวิธีทำเศษ5ส่วน8บวกกับเศษ9ส่วน8เท่ากับ ตัว ส่วนเหมือนกันเอาเศษบวกกันได้เท่ากับ5บวก9เท่ากับเศษ14ส่วน8ทำเป็นจำนวนคละเท่ากับ8 8เท่าไหร่ได้14 8 1เป็น8นับไปต่ออีกเท่าไหร่เป็น14เท่ากับ1เท่ากับ6ตอบจำนวน1เศษ6ส่วน8ค่ะ
ต่อไปการคูณเศษส่วนค่ะ
การคูณเศษส่วนเศษ8ส่วน12คูณด้วยเศษ25ส่วน1วิธีทำเศษ8ส่วน12คูณด้วย25ส่วน1เท่ากับ8เศษ8คูณเศษ25เท่ากับ200เศษส่วน1คูณ กับ12เท่ากับ12แล้วก็เอา2มาตัดค่ะ2 6ได้12แล้วก็2 100ได้200 2 3เป็น6 2 50เป็น100เพราะฉะนั้นเศษ8ส่วน12คูณด้วย25เท่ากับ เศษ5ส่วน3ทำเป็นจำนวนคะ จำนวน16เศษ2ส่วน3ค่ะ
ต่อไปการหารเศษส่วนค่ะ
เศษ4ส่วน7หารกับเศษ3ส่วน4เปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยน กับเศษเป็นส่วนเป็นเศษ4ส่วน7คูณกับเศษ4ส่วน3เท่ากับเศษ4 4คูณ4 7คูณ3เท่ากับ4คูณ4เท่ากับ16 7คูณ3เท่ากับ21ตอบเศษ16 ส่วน
นี้นะคะดูอันแรก การบวกเศษส่วน ถ้าตัวส่วนเท่ากันให้นำเศษบวกกันได้เลย เพื่อนยกตัวอย่างมาคือ5ส่วน8บวก9ส่วน8ตัวส่วนคือ ตัวเศษคือ5กับ5บวก9ได้ กลายเป็น14ส่วน8การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละคือเอาเศษตั้งเอาส่วนมา8เท่าไหร่ได้14มีไหม8 1เป็น8นับอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น14เพราะฉะนั้นข้อนี้กลายเป็น8คูณ25ส่วนด้วย12คูณ1เท่ากับ200ส่วน12 200กับ12เป็นจำนวนคู่หรือคี่ คู่ถ้าเป็นจำนวนคู่เอาเลขอะไรไปหาร เลข2 2 100ได้200 2 6เป็น12 100กับ6เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ จำนวนคู่โดยการเอาเศษตั้งเอาส่วนไป ได้จำนวน16เศษ2ส่วน ทีนี้ดูข้อที่3การหารเศษส่วน4ส่วน7หารอะไรนี่ตอบพร้อมกันเร็ว4ส่วน7หาร4ส่วน7หาร เปลี่ยนหารเป็น ตัวส่วนเอาขึ้นไปเป็นฉะนั้นกลายเป็น4คูณ4และ7คูณ เท่ากับ16ส่วน 21เอาปรบมือให้เพื่อนค่ะ เอาแล้วกลุ่มสุดท้ายเชิญ
เศษเกินเป็นจำนวนคละตัวอย่าง1 13ส่วน5เอา13ตั้งเอา5มาหาร5หาร1ไม่ได้เอาเป็น13 5เท่าไหร่ได้13ไม่มีเอาตัวใกล้เคียง คือ2เอา5 2ได้10เอา10มาลบกับ13เหลือ3ทำเป็นจำนวนคละได้จำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน5ค่ะ
ต่อไปการคูณเศษส่วนค่ะ
2การคูณเศษส่วน1ส่วน5คูณ2ส่วน7เท่ากับ1คูณ2ได้2 5คูณ7เท่ากับ35ตัดทอนไม่ได้ค่ะ
เอาต่อไปการหารเศษส่วนค่ะ
การหารเศษส่วน3ส่วน4หาร2ส่วน5กับโอ้ เปลี่ยนหารเป็นคูณ3ส่วน4คูณ5กับเศษเป็นส่วน5ส่วน2หาร
เอาใหม่ การหารเศษส่วน
การหารเศษส่วน3ส่วน4หาร2ส่วน5กับ3ส่วน4หาร2ส่วน5เปลี่ยนหารเป็นคูณ3ส่วน4คูณ2ส่วน5กับเศษเป็นส่วนคือ5ส่วน2คูณกัน3คูณ5กับ15 2คูณ8ก็2 4คูณ2เท่ากับ8เท่ากับ เป็นจำนวนค่าจำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน8ครับ
5 5 2 ครั้ง ดังกว่านี้ ทีนี้ฟัง ดูการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละจำนวนคละ อันนี้มันเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละคือเอาเศษตั้งเอาส่วนไปหาร5เท่าไหร่ได้ใกล้13ท่องแม่5สิ ดังๆ5 2เป็น10 5 3 15มันเกินใช่ไหมเพราะฉะนั้น5 2เป็น10เศษ3ส่วน5ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นจึงตอบเป็นจำนวน2เศษ3ส่วน5ถ้าเราอยากรู้ว่าเราทำถูกไหมเราอะไรมาคูณแล้วก็บวกอะไรเอาส่วนไปคูณจำนวนเต็ม5 2เป็น บวกอีก3เป็น
13
ได้เท่ากับโจทย์ไหม ทีนี้ดูการคูณเศษกัน1คูณ2ได้ ปาก1คูณ2ได้2 5คูณ7ได้ เพราะฉะนั้นเท่ากับ2ส่วน มีเลขอะไรมาตัดทอนได้ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบของมันคือ
4 2 ส่วน
เอาดูนะคะใครไม่อ้าปากคูณคือเศษคูณ ส่วนคูณ เพราะฉะนั้น3คูณ5ได้4คูณ2เป็น เอาขอหนึ่งคนออกมาทำให้เป็นจำนวนคละ ขอหนึ่งคนค่ะที่จะออกมาทำจำนวนคละ ค่ะมา ไปละ15ส่วน8โอ้ย
เอา15ตั้งเอา8ไปหาร8เท่าไหร่ได้1ไม่มีข้ามไปเป็น15นะคะ8เท่าไหร่ได้15ไม่มีเอาตัวใกล้เคียงคือ8 1เป็น8 15ลบ8เท่ากับ7นะคะแล้วก็มาตั้งเป็นจำนวนคละได้จำนวน1เศษ7ส่วน8ค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำถูกไหม
เราก็เอา8มาคูณ1เท่ากับ8แล้วก็มาบวก7เท่ากับ15
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย สองครั้ง ทีนี้ฟังนะคะการบ้านครูจะส่งเข้าไปใน Google Classroom ให้พวกเราเข้าไปดูด้วยแล้วก็ ส่งทาง ส่งทาง Classroom เลยนะคะเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจให้ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ มีไหม ไม่ค่ะเอาตัวแทนบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สำหรับการเรียนการสอนวันนี้นะคะก็ให้เด็กนักเรียนออกมานำเสนอเกี่ยวกับจำนวนคละการคูณและการหารเศษส่วนนะคะจุดเด่นคือนักเรียน รู้จักหลักการและสามารถทำได้แต่ บางคนก็ยังจำไม่ได้ต้องทำซ้ำๆค่ะ